ได้แล้วมั้ง เอาแล้ว เอา สวัสดีครับสวัสดีวันนี้มารีวิวกับงานซ่อมนะครับผม ก็เป็นไซส์500นะครับเป็นงานซ่อมก็ เคยติดตั้ง H1 แล้วก็เซต ชุด rotor head ตัวนี้ไปแล้วนะครับผมก็ นะกลับมาซ่อมนะครับผม ก็ทำการซ่อมเซตให้นะครับ ก็ฝากหนึ่งเรื่องนะครับผม แบตเตอรี่แบบนี้นะครับก็ เวลาชาร์จ ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันบวมแล้วนะครับ มันจะมีปัญหาตอนชาร์จนะครับมันอาจจะไฟลุกได้นะครับผมนะฮะ แบตมันเริ่มมันเสียแล้วนะครับมันบวมนะครับ คือตอนบินมันจะไม่มีปัญหานะครับจะมีปัญหาเฉพาะตอนชาร์จนะครับ อาจจะเกิดไฟลุกได้นะครับเป็นไปได้ก็ ทิ้งนะครับผมนะฮะทำลายแล้วก็ทิ้งนะครับ วิธีทำลาย ก็ไม่ยากครับผมง่ายๆเลยก็ ตักน้ำใส่กระแป๋งแล้วก็เอาแบตเนี่ยจุ่มทิ้งไว้เลยครับ1อาทิตย์นะครับ รับรองไฟมันหมดนะฮะแล้วก็ทิ้งได้เลย นะครับ ก็จะเทสให้ดูนะครับ แต่ถ้าพี่ลูกค้าอยากจะใช้งานก็ ชาร์จ แล้วนั่งเฝ้าอย่าไปไหนนะครับ ก็เปิดรีโมทเสียบแบตเตอรี่นะครับรอให้ rotor head ขยับเหมือนเดิมนะครับ ไฟสีน้ำเงินค้างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน เข้ามาที่ GPS นะครับรอส้มกระพริบให้กลายเป็นสีเขียวค้างนะครับต้องเขียวเท่านั้นถึงจะบินได้นะครับผมรอประมาณไม่เกิน1นาทีนะครับ ครับผมก็ขึ้นไฟเขียวแล้วนะครับพร้อมที่จะบินนะครับมาทดสอบบินกันนะครับผม กับเฮลิคอปเตอร์ ไซส์500ลำนี้นะครับผมนะฮะก็เป็นงานเก่าเก็บ จับมาอัปเกรดนะครับผมนะฮะ แล้วก็ใส่ gyro H1 นะครับมือซ้ายเหมือนเดิมนะครับ คันเร่งลงไปทางซ้าย4วิ 1 2 3 4นะครับแล้วก็กดคำว่า run พอกดคำว่า run เนี่ยเวลาก็จะเดินนะครับนะฮะผมตั้งไว้5นาทีนะครับผม ตัว H reset เวลานะครับตัว H เนี่ย reset เวลา ใบพัดหมุนสุดเสียงนะครับเร่งขึ้นไป1ขีดนะครับ เห็นไหมครับขึ้นแบบนิ่มนวลนะครับ ไม่กระโชกโคกฮากนะครับผม นะครับ บิน ด้วยโหมด GPS นะครับผม ก็จะเป็นอาการสไตล์ที่แบบ นิ่มนวลนะครับ ไม่แข็งไม่กระโดกกระดากนะฮะกระโดกกระเดกกระโดกกระดาก ใช่ไหม ก็ไปในโหมด GPS นะครับ หลงเมื่อไหร่แล้วก็ปล่อยมือนะครับผม นะหลงเมื่อไหร่ก็ปล่อยมือครับก็จะ ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงนะครับ ขึ้นไปก็ นะครับ ก็แก้อาการหาง อย่างนี้ด้วยนะครับหางโบกอย่างนี้แหละครับ ก็แก้ให้แล้วนะครับ ฟังก์ชันก็เหมือนเดิมนะครับ บินเลข8 auto อัตโนมัติใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเซตให้ใหม่นะครับผมเซตให้ใหม่นะฮะ นิ่มนวลนะครับผมนิ่มนวลเลยนะฮะยกเลิกครับยกเลิก auto ครับ เดินหน้ามา จบแล้วนะครับผม ก็เอาเครื่องลงก็ เนี่ยครับเอาคันเร่งลงประมาณไม่เกิน1 ขีดนะครับฮอจะค่อยๆหย่อนตัวนะครับ เห็นไหมครับ เอามือค้างไว้นะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ พอหย่อนถึงพื้นแล้วเนี่ย1 2 3ปล่อยมือได้นะครับ ให้ขาสกีแตะพื้นประมาณ3 วินะครับแล้วค่อยปล่อยมือแบบนี้นะครับ แล้วกดคำว่า stop นะครับผมก็ เพียงเท่านี้นะครับผมกับการเล่นเฮลิคอปเตอร์ ไซส์500ลำนี้นะครับผมกับ Gyro H1 นะครับ โอเคนะครับผม ก็ จากนั้นเราก็ดึงปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออกนะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์รีโมท นะครับผม โอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ สวยงามสมบูรณ์แบบ ก็ <coughs> ฝากช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อยากจะติดต่องานประกอบงานซ่อมงานเซ็ตชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับผม Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับ ทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 ติดต่อทางไลน์นะครับผมนะครับลำนี้ก็เป็นไซส์500นะครับไซส์500ก็ฮอเก่านะครับ ก็เอามาอัปเกรดเปลี่ยน rotor head เปลี่ยนยก pitch กันหาง ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเหลือแต่โครงนะที่ไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับผมนะเพราะว่าอัพขึ้นมาแล้วก็ไปต่อได้ อยากจะเล่นสเกลก็ไปลงสเกลได้นะครับผมอยากจะเล่น 3D ก็ไปได้นะฮะ อยากจะใส่ H1 บินปล่อยมือแบบนี้ก็ไปได้นะครับผมก็ถือว่าลงทุนคุ้มนะฮะ ก็คุ้มนะครับผมนะถ้าซื้อใหม่มันก็หลายตังค์นะฮะ โอเคนะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานของผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย